นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของเรือใบสีฟ้ามีอะไรกันบ้างไปดู หรือสนใจคว้ามิโตมะปีกตัวเก่งของไบรตันซัมเมอร์นี้ จาลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวสกายสปอร์ตรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวคาอุรุ มิโตมะปีกเลือดสมุไรวัย 25 ปีของไบรตันที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมนกนางนวลในเวลานี้ กุนโดกันสนย้ายบาซ่าหลังได้รับข้อเสนอ 2 ปีแบบไร้ค่าตัว สปอร์ตสื่อดังสเปนรายงานว่าอินครายกุนโดกันกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยากย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาหลังจากชาบี้เอร์นันเดสเรียกร้องเป็นพิเศษให้สโมสรเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์รายนี้แบบไร้ค่าตัว ชาบี้อยากให้ดีลนี้เกิดขึ้นและมีรายงานว่าเรียกร้องเป็นพิเศษเพื่อเซ็นสัญญากับอินครายกุนโดกันแม้ว่าสโมสรจะประสบปัญหาทางด้านการเงินก็ตาม สัญญาของดาวเตะวัย 32 ปีจะหมดลงในซัมเมอร์นี้และเขาสามารถย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาได้แบบไร้ค่าตัวโดยทีมจากลาลิกาสเปนเตรียมยื่นสัญญา 2 ปีให้พิจารณาและกุนโดกันอยู่กับแมนซิตี้มาตั้งแต่ปี 2016 แต่มีโอกาสย้ายทีมสูงโดยมีบาร์ซ่าเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้ บาร์ซ่าถูกลาลิกาสเปนบังคับให้ลดค่าเหนื่อยผู้เล่นระดับซีเนียร์ลงมาเป็น200ล้านยูโรหากทำไม่ได้ก็ต้องปลดแข้งดังหลายรายให้พ้นสโมสรออกไป ยักษ์ใหญ่จากสเปนมีความเสี่ยงที่จะเสียกาบี้มิดฟิลด์วัย 18 ปีไปแบบฟรีๆเนื่องจากอุทธรณ์ลงทะเบียนเป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่ไม่สำเร็จ พวกเขาอาจจะชวดการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอีกด้วยหลังจากสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปลงมือสอบสวนคดียัดเงินผู้ตัดสิน แฟนเรือลุ้นฮาลันด์หายเจ็บขาหนีบทันเกมเจอลิเวอร์พูลเสาร์นี้ รายงานจากนักข่าวแจ็คกอนนักข่าว tier หนึ่งจากสื่อเดลี่เมลได้ออกมารายงานว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ได้เดินทางกลับมาถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้และตอนนี้กำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยทีมแพทย์ของสโมสรจะทำการตรวจประเมินอีกครั้งก่อนตัดสินใจถึงความพร้อมที่จะลงเล่นในเกมเจอกับลิเวอร์พูลที่เอทิฮัดสเตเดียมในวันเสาร์นี้เวลา 6:30 น.ตามเวลาประเทศไทย แพทย์สั่งห้ามโฟเดนพักยาว 6 วีคและจะพลาดลงให้กับซิตี้อีกหลายเกม แจ็คกอนนักข่าวเทียร์หนึ่งจากสื่อเดลี่เมลได้ออกมาเปิดเผยว่าฟิลโฟเดนอาจจะต้องพักรักษาตัวยาวนานถึง 6 สัปดาห์หรือมากกว่านั้นหลังจากได้รับการผ่าตัดไส้ติ่งออก โดยคำแนะนำของแพทย์ที่สั่งให้เจ้าตัวต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังเป็นเวลา 1 เดือนเป็นอย่างน้อย ซึ่งนั่นจะส่งผลให้เจ้าตัวพลาดเกมการแข่งขันให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนี้ เกมที่จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกในบ้านในศึก UCL รอบก่อนรองเลกแรก และนัดที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกรวมถึงบาเยิร์นมิวนิกในเกมเยือน UCL รอบก่อนรองเลก 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเวมบลีย์ในศึก FA คัพรอบรองชนะเลิศ และเกมเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีก เกมออกไปเยือนฟูลแลมในศึกพรีเมียร์ลีกในเกมที่พบกับเวสต์แฮมในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก และอีกนัดคือการเปิดบ้านต้อนรับลีดยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งก็คงจะเป็นความน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเพราะเจ้าตัวกำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งไงก็ขอให้นายหายเร็วๆและกลับมาช่วยทีมในเร็ววันนะโฟเดน ปรบมือรัวๆพร้อมแสดงความยินดีกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ได้รับการโหวตให้เป็นผู้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรประจำเดือนมีนาคมโดยถือเป็นครั้งที่ 3 ของเจ้าตัวที่ได้รับรางวัลนี้นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเรือใบสีฟ้า เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมกันยายนและล่าสุดเดือนมีนาคม เรียกว่าผลงานขนาดนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของทัพเรือใบสีฟ้าของพวกเราแฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน